ครับก็ สวัสดีของวันนี้นะครับ พบกันยามเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับนะครับ มีด้ามงาฝักงาและก็ด้ามงาฝักไม้นะครับ สองรูปแบบ แต่ความยาวเท่ากันนะครับรวมด้ามเก้านิ้ว ใบห้านิ้วนะครับเท่ากัน นะครับ เป็นมีดยุบกลางนะครับมีดยุบกลางตอนต้นนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันเล่มแรกนะครับนี่นะครับ ความสวยความงามนะครับ นี่นะครับ งานี่ฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับนะครับ ก็ นะครับ ดูไม้นะครับนะครับไม้พยุงนะครับนี่นะครับ ดามงาฝักไม้นะครับ นี่นะครับ แม้เงินนะครับนี่นะครับแม้เงินนะครับ มีดยุบกลางตอนต้นนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับมองหานะครับ อยากได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับไป ไว้บูชากันสักเล่มหนึ่งนะครับนี่นะครับก็ขอ แนะนำนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแหวนรัดกลั่นมีดตรงนี้นะครับเป็นนาคนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับสวยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นะครับความยาวรวมด้ามเก้านิ้วนะครับนะครับ เฉพาะใบนะครับ ห้านิ้วนะครับเป็นแหมเจ็ดเก้านะครับนี่นะครับ นี่นะครับลายน่องสิงนะครับ ลายน่องสิงแบบนี้นะครับก็ต้องฝีมือของช่างฉิมนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับ นะครับ เรียกว่า เป็น ช่างประจำ นะครับทางวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับ ทำขึ้นมานะครับตีลายตอกลายขึ้นมานะครับ ลายกระหนกดอกไม้สวยงามนะครับดูครับ นะครับเหล็กออกเขียวๆค้ำๆนวลๆอย่างนี้นะครับนะครับ แล้วก็ในร่องอย่างนี้นะครับเป็นคลื่นๆนะครับนะครับ นะครับเป็นคลื่นๆอย่างนี้ก็ตอกเซาะด้วยมือนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับการเข้าคลั่งนะครับแน่นเปี้ยเลยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ นี่ นะครับ เป็นแหมเจ็ดเก้านะครับนี่ครับตรงนี้มีเจ็ดเส้น ตรงนี้มีเก้าเส้นนะครับนี่นะครับดูเส้นที่แปดอย่างนี้นะครับ ลูกศรป้องอ้อยนะครับชัดเจนนะครับนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เฉพาะใบห้านิ้วนะครับนะครับ ยาวรวมด้ามเก้านิ้วนะครับโอ้โหนะครับสวยมากๆเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นะครับใครมองหาอยู่นะครับ เป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับนี่นะครับ เอาไปบูชากันนะครับ ป้องกันพวก ปล่อยของนะครับ นะครับทุกวันนี้ยังมีอยู่นะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับ ลมเพลมพัดนะครับ ป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำนะครับ แม้แต่ค้าขายนะครับก็เอาไปวางไว้นะครับ นะครับ ยกมือขอพรนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับ นะครับ ห้างร้านต่างๆนะครับนะครับมีไว้ติดบ้านติดร้านค้าติดรถติดตัวนะครับ นะครับ นี่นะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ เป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับใส่กระเป๋าสะพายติดหน้าอกอย่างนี้นะครับนะครับ ได้นะครับท่านใด ไปไหนเดินทางใกล้ไกลนะครับ นะครับก็ติดตัวไปนะครับในด้านพุทธคุณนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ นะครับ ด้านนะเมตตานะครับ ติดต่อค้าขายนะครับนี่นะครับ มีไว้เสริมบารมีนะครับ นะครับนี่นะครับดูครับ แหมเจ็ดเก้านะครับนี่นะครับ ตรงนี้เป็นนาคนะครับเล่มนี้ด้ามงาฝักงานะครับนะครับดูครับสวยงามนะครับ งานี่ฉ่ำอย่างนี้นะครับนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับลูกศรป้องอ้อยชัดเจนนะครับ นะครับ การเชื่อมฝีมือปราณีตแบบนี้นะครับนะครับสวยงามนะครับ นะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ โอ้โหดูงานะครับรอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับ นะครับงาเก่านะครับ งามีอายุนะครับมีนะครับดูนะครับ สวยงามนะครับโอ้โหนะครับ นะครับ แม่นาคไอ้แม่เงินนะครับแหวนรัดกลั่นมีดตรงนี้เป็นนาคนะครับเรียกว่ามีดสองกษัตริย์นะครับ นะครับมีดยุบกลางนะครับ นี่นะครับงาฉ่ำสวยครับ นะครับ นี่นะครับ สนใจนะครับ นะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ ดูครับโอ้โหนะครับดูงานะครับนะครับ สวยมากครับ อยู่กับผมรับรองนะครับราคาไม่สูงนะครับ สนใจก็โทรมา พูดคุยกันได้นะครับนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ นี่นะครับ เรามาดูบนใบมีดกันนะครับนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับภายในโปร่งโล่งเก่าแห้งสนิทอย่างนี้นะครับงานะครับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลาย เสมาใบโพเต็มใบนะครับ นะครับฝีมือของช่างสอนนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับ ฝีมือของช่างท่านนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนะครับเรียกว่า ช่างฉิมกับช่างสอนนี่นะครับ ทำตีมีดส่งให้กับทางวัดหลวงพ่อนะครับนะครับ นี่นะครับดูครับโอ้โหนะครับเหล็กออก สวยงามมากเลยนะครับเจ้าของรักษาอย่างดีนะครับนะครับนี่นะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับนะครับ ออกเขียวๆคนนวลค้ำๆอย่างนี้นะครับเหล็กรุ่นเก่านะครับ นะครับเหล็กยุคเก่านั้นจะมีส่วนผสมนะครับ มวลสารหลายอย่างนะครับเอามาต้มถลุงใส่กันนะครับ แล้วก็ กว่าจะเป็นเหล็กนี่นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเหล็กแผ่นมาตีนะครับมาทำนะครับ นะครับต้อง มีกรรมวิธีนะครับผสมมวลสารนะครับ นะครับแล้วก็เอามาต้มใส่กันนะครับถลุงนะครับเขาเรียกว่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กน้ำพี อย่างนี้นะครับเอามาต้มถลุงใส่กันนะครับเกิดเป็นก้อนเหล็กแล้วก็เอามาตีอย่างนี้นะครับ ขึ้นรูปนะครับ แล้วก็กบใส่เหล็กนะครับ ใส่ให้เรียบแล้วก็มาขึ้นแฮนด์เมดตอกลายนะครับนี่นะครับ ดูครับ การเข้าคลั่งก็แน่นเปรี้ยเลยนะครับนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ อันนี้เจ้าของเขารักษานะครับทาน้ำมันนะครับ เพื่อไม่ให้สนิมมันขึ้นมาใหม่อีกนะครับนะครับ นี่นะครับลายเสมาใบโพนะครับของช่างสอนนะครับนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับสวยงามมากนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับเล่มไหนก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับความยาวรวมนิ้วเก้านิ้วเหมือนกันนะครับนะครับ ยาวรวมด้ามนะครับเฉพาะใบก็ห้านิ้วเหมือนกันนะครับนะครับ นี่นะครับ เอาไปป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะครับพวกปล่อยของนะครับลมเพลมพัดนะครับ นี่นะครับ มีไว้ติดตัวนะครับป้องกันไว้นะครับอย่าให้มันเกิดแล้วค่อยมาแก้นะครับ นะครับ หาทางแก้มันยากนะครับ เราต้องป้องกันไว้นะครับนะครับ นี่ครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ เผื่อคลิปทั้งหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยกันก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ